โอเค ขยับนิดนึง สวัสดีค่ะครูพี่ตุ้มปาฏิหาริย์แห่งชีวิตค่ะ วันนี้ครูไม่ได้อยู่บ้านนะลูก พอดีครูกลับบ้านไม่ทันขออภัยในความไม่สะดวกนะคะครูต้องกินข้าวไปด้วยแล้วก็ ก่อนครูกินข้าวครูจะไลฟ์สดคุยกับพวกเราก่อนนะคะ วันนี้จะได้ยินเสียงกระทะเสียงแบบผัดข้าวนะคะผัดผักบุ้งไปด้วยนะร้านเดิมค่ะสวัสดีพวกเราทุกคนเลย ได้ยินเสียงครูชัดไหมลูกตอนนี้ให้พวกเราเช็คภาพเช็คเสียงกันก่อนเนาะ ใครเข้ามาแล้วเช็คภาพเช็คเสียงให้ครูหน่อยครูอาจจะต้องใช้เสียงเบาๆนะลูกวันนี้แบบมาในบรรยากาศแบบร้านอาหารเนาะ หิวข้าวอีกแล้วทำไมหิวข้าวบ่อย <laughs> กลับไปถึงบ้านหิวข้าวทุกทีเลยนะคะอยู่กลางทางอีกแล้วนะคะธุระเยอะนะคะพักนี้ครูพี่ตุ้มแบบ ต้องจัดการอะไรกับนะคะโรงงานนะคะกับชีวิตตัวเองนะคะกับงานที่ตัวเองทำหลายอย่างเพราะฉะนั้นเวลาไลฟ์ก็จะไม่ได้ไลฟ์สวยๆนะลูกก็จะเป็นไลฟ์นอกสถานที่แบบนี้ตอนนี้ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ชัดเจนไหม ชัดเจนไหมคะเห็นภาพครูชัดเจนไหมลูกสัญญาณได้ไหมเอ่ย สวัสดีคุณเก่งค่ะคุณวราพรคุณชวิสาคุณสุรภาครูพูดเสียงดังไม่ได้หนูได้ยินเสียงครูชัดเจนไหมลูกครูติดไมค์เนาะ ครูติดไมค์เพื่อให้พวกเราได้ยินเสียงครูชัดเจนชัดเจนไหมคะ ชัดเจนค่ะครูกินข้าวครูก็ไลฟ์สดได้เห็นไหมคะเอ้าก็ครูกลับไม่ถึงบ้านนะทำไงอะ <laughs> รอถึงบ้านพอดีว่า ครูสิตามาไม่ได้ไลฟ์อีกแล้วนะคะเมื่อวานก็ไม่ได้ไลฟ์นะคะเมื่อวานไป ธุระไปส่งแม่โสภาไปธุระก็เลยไม่ได้ไลฟ์สด สวัสดีทุกคนเลยลูก ชัดเจนค่ะโอเคเยี่ยม หนูก็จะเห็นแบบ ไฟลุกพุบๆนะคะพุบๆเป็นบางทีเพราะนี่คือร้านผักบุ้งไฟแดง <laughs> สวัสดีโค้ชกิ่งแก้วค่ะอุ้ยกับข้าวมาพอดีเลยอ่ะ ทำไมต้องมาตอนนี้ด้วยขอโทษลูกวางตรงนี้เลยค่ะ หิวข้าวแล้ว น่ากินมากอ่ะ เอาอีกแยะ มา คนลดน้ำหนักกินอย่างนี้เหรอคะ คนลดน้ำหนักกินอย่างนี้เหรอคะกินข้าวนะคะกินข้าวไปด้วยแล้วก็ไลฟ์สดคุยไปด้วยอรรถรสอีกแล้ว แล้วก็มีแกงจืดด้วยอ่ะให้ดูแกงจืด กินคนเดียวค่ะ ใครยังไม่ได้กินข้าวเย็นมั่ง หนูจะต้องหิวข้าวอีกแล้วสวัสดีจอยพัชราคุณออนอนงค่ะครูสาลิสานะคะแล้วก็คุณใบเฟิร์นด้วยนะคะไม่แจ้งเตือนเลยค่ะบอสหนูต้องไปเซตค่าใหม่จาก กิ่งแก้วระหว่างที่รอเพื่อนวันนี้ครูไม่ได้เต้น ครูไม่ได้เต้นเรียกเขาเรียกอะไรครูไม่ได้เต้นเรียกองค์ครูกินเรียกองค์โอเคไหมลูก อันนี้ไข่เจียว ใครยังไม่ได้กินข้าวขออภัยนะคะ อร่อยมาก ครูขอสัก 3-4 คำแล้วเดี๋ยวคุยกันโอเคไหมคะ กินข้าวเรียกองค์ อร่อยอ่ะ ให้คำหนึ่ง อร่อยจริงๆ ครูหิวข้าว สวัสดีทุกคนค่ะคุณสุนทรสวัสดีค่ะเดี๋ยวครูคุยด้วยนะคะครูขอสัก3 คำโอเคไหมตอนแรกครูว่าเอ๊ะกับข้าวจะนานหรือเปล่านะครูไลฟ์ก่อนได้ไหมแต่ปรากฏว่าทำไมทำไวมาก อร่อยมากเดี๋ยวครูค่อยกินต่อ หิวเลยใช่ไหมลูก โอเคครูพร้อมแล้ว ครูพี่ตุ้มอยู่แถวไหนคะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ลูก อ่ะครูถามพวกเราก่อนทุกคนทานข้าวเย็นหรือยังคะหิวเลยใช่ไหม นานๆทีนะคะครูพี่ตุ้มจะออกมา นอกสถานที่แล้วก็ชวนพวกเรากินข้าวนะคะร้านนี้ร้านประจำกลับไม่ถึงบ้านอีกแล้ว วันนี้ครูไก่ทันใช่ไหมลูก เดี๋ยวค่อยกินต่ออ่ะพวกเราเข้ามาแล้วพร้อมแล้วครูไปเลยนะครูเริ่มแล้วนะ อยู่ไหนก็ทำงานได้เนาะ <laughs> หิวเลยค่ะครู เดี๋ยวไข่เจียวครูจะยมซะก่อนเข้าใจคำว่ายมใช่ไหมคะยมภาษาเหนือแปลว่ามันจะไม่กรอบอะลูก ยังไม่ได้กินนะขออภัยนะลูกหนูอาจจะต้องหิวข้าวเพราะไรนี้อ่ะครูเริ่ม ครูจะบอกแบบนี้ลูก วันนี้หัวข้ออะไรเรื่องอะไรทุกคนพิมพ์หัวข้ออะไรให้ครูหน่อย มาทันสดค่ะ อ่ะทุกคนพิมพ์หัวข้ออะไรให้ครูหน่อยครูมาแป๊บเดียวเดี๋ยวครูจะกินข้าวแล้วครูหิวข้าว พิมพ์หัวข้ออะไรให้ครูหน่อย ครูตอนเราหิวข้าวเนี่ยสมองเราจะไม่ค่อยแล่นปีดเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ลูกศิษย์ลูกหานะคะบอกหน่อยนะคะว่า <laughs> ครูไลฟ์สดหัวข้อเรื่องอะไรทานแล้วค่ะ พร้อมนะคะทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็พิมพ์หัวข้อไลฟ์ครูเขียนหัวข้อว่าอะไรลูก ช่วยครูหน่อยเร็วๆค่อยๆกินค่ะครู โค้ชนีนะบอกว่ายังไม่ได้กินเลยค่ะเร็วช่วยกันพิมพ์หน่อยเอาที่ครูสบายใจครูก็ว่าไงแหละลูกเอาที่ครูเบิกบาน อ๋อสร้างความเร้าใจเพื่อสร้างผลลัพธ์ใหม่ให้ตัวเอง โอเคพร้อมนะลูกนะ คลิปนี้ด้วยความที่เวลาครูคิดหัวข้อไลฟ์อ่ะครูพี่ตุ้มจะเป็นคน น่าอร่อยค่ะครูว่างั้นอ่ะครูพี่ตุ้มจะเป็นคนทำไมพวกเราเวลาเห็นครูกินข้าวแล้วพวกเรามาดูกันเยอะมากครูงงมากที่แต่งตัวสวยๆทำไมไม่ดูเยอะๆอ่ะลูกทำไมครูพี่ตุ้มกินข้าวแบบ อร่อยอร่อยอย่างเงี้ยมาดูกันเต็มเป็นอะไรนี่ครูสอนกฎจักรวาลหรือจะให้ครูกินอีกสักคำหอมมากเลย คำโตๆอีกคำแล้วเดี๋ยวเริ่มกัน <laughs> อร่อยมาก มา เทคนิคสร้างความเร้าใจโอเคค่ะ เทคนิคสร้างความเร้าใจนะคะเพื่อสร้างผลลัพธ์ใหม่ให้ตัวเองมาพร้อมแล้วนะคะสวัสดีครูหมาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะครูวันนี้ครูสวยครูก็ว่างั้นแหละรู้สึกว่า ครู จะมีหัวข้อนี้ในไลน์นี้ด้วยนะคะเพราะว่าครูเปลี่ยนตัวเองแล้วรู้สึกว่าชีวิตครูแม่งโคตรดีขึ้นอ่ะลูก ขอบคุณทุกชอบครูทุกอิริยาบถขอบคุณค่ะ รักทุกคนนะคะคุณเริ่มนะคะ แสดงว่า <laughs> มันอร่อยจริงๆลูกครูหิวข้าวอ่ะครูจะบอกแบบนี้ สร้างความเร้าใจนะคะเพื่อเปลี่ยนผลลัพธ์ใหม่ให้ตัวเองคืออะไรบ้าง หนูรู้ไหมว่าเวลาคนทำอะไรแบบเดิมอ่ะเช่น อยู่บ้านหลังเดิม อยู่ห้องห้องเดิม สภาพแวดล้อมเดิมๆทำ ชีวิตประจำเหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไรที่แตกต่าง ไปจากเดิมเลยสมมุตินะคะทุกคนคะทุกคนมาดูครูกินข้าวเหรอ <laughs> มากันเยอะเลยนะอยากกินเลยทำอะไรเหมือนเดิมไม่ได้ใช้ชีวิตที่แตกต่างจากเดิมเลยนะคะครูเล่าให้พวกเราฟังนิดนึงเมื่อก่อนครูพี่ตุ้มเป็นคนไง ทำงานประจำ11 ปีค่ะครูไม่เคยเปลี่ยนอะไรให้ตัวเองเลย วันนี้ก็สวยค่ะครูก็ว่างั้นแหละปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะจุดๆนี้นะคะครูแต่งตัวแบบเดิมอ่ะฟังดีๆนะทำผมแบบเดิมค่ะเช่าบ้านหลังเดิมค่ะทำตื่นเช้ามาไปทำงานเลิกงานแล้วก็กลับมาดูซีรีส์แบบเดิมค่ะครูทำทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ครูหวังว่าครูจะมีชีวิตที่ดีขึ้นครูหวังว่าชีวิตครูจะดีขึ้นดีขึ้นแล้วครูจะรวยขึ้นหนูคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมลูก ครูไม่ได้เปลี่ยนอะไรที่ตัวเองเลยค่ะไม่ได้เปลี่ยนสถานที่ทำงานไม่ได้เปลี่ยนงานที่ทำไม่ได้เปลี่ยนบ้านที่อยู่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ครูลงมือทำทุกอย่างเหมือนเดิมตลอดเวลาแล้วหนูคิดว่าครูจะมีชีวิตที่ดีขึ้นไหมลูก เป็นไปไม่ได้ค่ะ ใครก็ไม่รู้สักคนนะคะ บอกไว้ว่า มึงลงมือทำแบบเดิมแล้วมึงหวังที่จะได้รับผลลัพธ์ใหม่ มึงวิกลจริต มึงแม่งบ้าละจริงไม่จริง เพราะเราทำแบบเดิมแต่ไปหวังผลลัพธ์ใหม่มันจะได้ยังไงวะคิดแบบเดิมพูดแบบเดิมรู้สึกแบบเดิมใช้ชีวิตแบบเดิมทำอะไรเดิมๆคุณเริ่มข้อแรกนะลูกนะเมื่อก่อนครูพี่ตุ้มเป็นคนที่ ไม่แต่งตัวนะคะ ใส่กางเกงยีนใส่เสื้อยืด หน้าไม่แต่งผมก็ผมยาวเฉยๆไม่มีการแบบไปทำอะไรให้มันดูสวยๆแบบนี้ไม่มีค่ะตอนนี้ครูสวยไหมคะผมครูสวยไหมคะ ครูไม่ได้ทำอะไรกับตัวเองครูปล่อยว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ <laughs> ดูพูดเข้า ธรรมชาติลงโทษเข้าใจไหมลูก มันธรรมชาติจริงๆนะแต่มันคือธรรมชาติลงโทษนะคะ ครูเล่าย้อนไปนิดนึงเนาะตอนครูเลิกกับสามีนะคะสามีเก่าครูนะคะครูก็รู้สึกว่าชีวิตนี้กูก็ไม่เอาอะไรอยู่แล้วกูก็ปล่อยให้ตัวเองอ้วนนึกออกไหมตอนเป็นสาวๆก็ดูแลตัวเองอยู่แล้วค่ะแต่พอแบบชีวิตมันเลื่อนรอยมันมาแบบยาวไปยาวไปแล้วเริ่มรู้สึกกูไม่อยากทำอะไรกูไม่อยากแต่งตัวกูอยู่แบบนี้กูก็สบายดีเห็นไหมคะกูไม่อยากเปลี่ยนอะไรเลยค่ะ ครูไม่ยอมที่จะพัฒนาอะไรในตัวครูเองเลยค่ะ จนกระทั่งครูเจอกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลครูเริ่มเปลี่ยนถามว่าครูเปลี่ยนไวไหมไม่ <laughs> ครูเปลี่ยนไม่ไวครูยังนึกย้อนกลับไปว่าเฮ้ยทำไมครูไม่เปลี่ยนตัวเองไวๆวะ ครูเริ่มทำอะไรรู้ไหมคะเมื่อวานใครได้ดูไลฟ์ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้มั่ง ครูสิตาบอกว่า คือครูพี่ตุ้มรู้ค่ะว่าครูสิตากำลังพูดถึงพี่ตุ้มในไลฟ์ มึงเป็นอะไรนะมึงเป็นเจ้าของแบรนด์อ่ะมึงรวยอ่ะ แล้วมึงแต่งตัวแบบมอซอไม่ได้ทำตัวให้เหมาะสมกับการเป็นเจ้าของแบรนด์อ่ะ แล้วใครจะเชื่อว่ามึงเป็นเจ้าของแบรนด์ใครจะกล้าทำธุรกิจกับมึงครูพี่ตุ้มนี่โดนปักเข้าให้กูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ดูเล็บตีนยังกับหอยเหมือนเขาไปดำนามานึกออกไหมลูกครูพี่ตุ้มแบบอ่ะเข้าให้ <laughs> กูโดนแล้วเพราะครูพี่ตุ้มโดนเจรไนโดยครูสีตามาตลอดค่ะ พอครูเริ่มเปลี่ยนตัวเองอ่ะ พอครูเริ่มเปลี่ยนตัวเองนะคะมาดูแลตัวเองให้ดีขึ้นครูเริ่มลดน้ำหนัก พอคนอ้วนๆใช่ป่ะมึงไม่ต้องไปร้อยไหมให้เสียเวลาลูกครูจะบอกว่าใครที่อยากสวยขึ้นนะถ้ามึงอ้วนมึงไปลดน้ำหนัก <laughs> ง่ายมากมึงไม่ต้องไปร้อยไหมดึงหน้าฉีดโบท็อกอะไรให้ยุ่งยากเพียงแค่มึงผอมลงมึงก็จะสวยขึ้นละลูก 50% จริงไม่จริงใช่ไม่ใช่ถ้าหนูอ้วนตอนนี้น้ำหนักหนูแบบ70อะไรเงี้ยหนูจะสวยไหมยาก หนูต้องเปลี่ยนตัวเองค่ะเริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อนค่ะ เฮ้ย ถ้าหนูกล้าเปลี่ยนนะ ชีวิตหนูจะดีขึ้นมากครูพี่ตุ้มรู้เลยว่าตั้งแต่ครูพี่ตุ้มเรียนกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลได้2ปีก่อนที่พี่ตุ้มจะเปลี่ยนตัวเองนะพี่ตุ้มเปลี่ยนตัวเองหมายถึงเปลี่ยนร่างนะคะไปลดน้ำหนักดูแลตัวเองเยอะขึ้น เปลี่ยนการแต่งกายเปลี่ยนการแต่งหน้าทรงผมเปลี่ยนไหมก็เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเนี่ยว่าจะไปเปลี่ยนหนักแล้วก็คือแบบไปทำสีผมนะคะแล้วก็ไปเปลี่ยนทรงใหม่นี่ว่าจะเปลี่ยนขั้นสุดแล้วนะคะครูพี่ตุ้มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตกูแม่งดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆวะจากเมื่อก่อนมองอะไรมันแบบ ทำไมแบบ มันน่าเบื่อมันรู้สึกแบบทุกอย่างมันเหมือนเดิมอะทำอะไรก็เหมือนเดิมมันรู้สึกแบบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแต่เมื่อเราเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อเราเริ่มที่จะเปลี่ยนจากโลกภายในของตัวเองก่อนเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้สึกรักและภาคภูมิใจในตัวเองใช่ไหมคะ ครูพี่ตุ้มเริ่ม ใส่คำพูดอะค่ะเริ่มจากใส่คำพูดดีๆนะที่ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองเช่นเธอสวยขึ้นทุกวันอันนี้ครูพูดบ่อยนะครูจะไม่พูดเยอะนะเธอน่ารักขึ้นทุกวันเธอคือซุปตาออนไลน์นะครูพี่ตุ้มเธอมั่นใจมากขึ้นทุกวันเธอเป็นเจ้าของแบรนด์ที่โคตรของโคตรของโคตรน่ารักเลยเธอมีแต่คนรักคนเมตตาเอ็นดูให้การสนับสนุนเธอเป็นผู้หญิงที่ทรงพลังมากน้ำเสียงของเธอจะทำให้ผู้คนสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นเพราะครูใส่ข้อมูล เขาเรียกอะไรใส่ พลังให้ตัวเองอะลูกครูใส่พลังให้ตัวเองบ่อยมากทุกวันหน้ากระจกครูจะต้องไปพูดกับตัวเองแบบนี้หนูเชื่อไหมว่าแค่พลังที่เราให้ตัวเองแบบนี้ลูก ครูสิตาแชร์ให้ครูหรือเปล่าคะปาเข้าไป300กว่าลูกตาละนะคะขอบพระคุณค่ะ <laughs> ขอบพระคุณล่วงหน้าไม่รู้แชร์หรือไม่แชร์นะแต่ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะครูจะบอกว่า มันเริ่มจากการรักตัวเองอะเราชมตัวเองว่าเธอสวยขึ้นนะสุชาดาเธอน่ารักขึ้นนะพี่ตุ้มเธอเก่งขึ้นนะเธอดูมั่นใจขึ้นเธอในซุปตาออนไลน์ชัดๆพอเราชมตัวเองบ่อยๆพูดกับตัวเองหน้ากระจกบ่อยๆโดยการจ้องตาตัวเองบ่อยๆค่ะมันเหมือนเราได้คุยกับใครอีกคนที่อยู่ ในกระจกอะลูกเราจะรู้สึกขนลุกขนพองสั่นสะเทือนแล้วเราจะเริ่มอยากเปลี่ยนตัวเอง พอเราเริ่มเปลี่ยนตัวเองหนูรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากที่เคยไม่สนใจหน้าตาตัวเองเลยอะคอเสื้อครูก็พับไปนู่นนี่นะคะ ครูไม่เคยสนใจรูปร่างหน้าตาตัวเองมึงจะใส่อะไรมึงก็ใส่ไปกางเกงยีนเสื้อยืดมีประมาณ18สีครูก็ใส่เวียนไปสิสีละวันสีละวันสีละวันสีวันใส่เวียนไปเพราะครูขี้เกียจแต่งตัวแต่เมื่อครูรักลุกขึ้นมาแต่งตัวลูกเฮ้ยลองซิแต่งหน้าไม่เป็นนะคะครูพี่ตุ้มแต่งหน้าเป็นเพราะอะไรครูสิตาค่ะดูครูสิตาไลฟ์สดครูสิตาทุกวันครูก็แบบฟาดมั่วยังสวยครูก็ฟาดมั่งฟาดไปฟาดมาปรากฏว่าแม่งสวยจริงว่ะเอ้ยทำไมดูแบบ มีสีสันอะพอเราสวยแล้วเป็นยังไงคะเราขึ้นสั่นสะเทือนในร่างกายเราเปลี่ยนไหมเรารู้สึกตื่นเต้นกับตัวเองไหมเรารู้สึกเร้าใจกับตัวเองไหมมันเริ่มจากตรงไหนลูกเริ่มจากการใส่พลังให้ตัวเองค่ะเริ่มจากการให้พลังตัวเองค่ะสุขภาพเธอแม่งโคตรแข็งแรงสุขภาพเธอแม่งโคตรดีขึ้นในทุกวันเมื่อก่อนป่วยออดๆแอดๆจะเป็นเบาหวานอยู่แล้วนะคะ เวียนหัวไม่เว้นแต่ละวันนะคะบางวันตื่นขึ้นมาทำงานไม่ได้เพราะเวียนหัวเขาเรียกว่ามันจะเป็นเบาหวานอยู่แล้วเนาะด้วยความอ้วนไงแล้วก็ไขมันเกิน ความดันสูงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีสารพัดโรคที่ตามมาแต่ปรากฏว่าพอครูเริ่มเปลี่ยนตัวเองครูเริ่มรู้สึกดีกับตัวเองค่ะ ครูเริ่มรักตัวเอง จากที่ไม่มีใครสนใจนะคะด้วยความที่ครูแบบว่าเขาเรียกอะไรปล่อยเนื้อปล่อยตัวแล้วคือกูไม่เอาเชี่ยอะไรละผัวกูก็เคยมีแล้วแต่กูก็ยังไม่ได้อยากได้ผัวใหม่นึกออกไหมลูกครูก็แบบ ก็แล้วแต่ ก็ไม่ได้อยากได้ใครนึกออกไหมกูก็ไม่ได้วอนใครไม่ได้รอใครอะไรอย่างเงี้ยครูก็ปล่อยตัวเองเรื่อยๆแต่หนูเชื่อไหมพอเราลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองสิ่งที่เราสัมผัสได้คือเรารักตัวเองมากๆเรารู้สึกตัวเองสวยแล้วเรามีพลังอะลูกเรารู้สึกตัวเองแบบ พราวอะแล้วเรามีแบบพลังในตัวเองที่มันจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างในชีวิตจริงไม่จริง ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเริ่มมีผู้ชายมาขอเบอร์ จากที่ไม่เคยแม่งมีใครมาขอเบอร์กูเลยให้ตายเหอะเพราะกูอ้วนเป็นหมูเข้าใจไหม โอ้หน้ามึงก็แบบว่าสิวเข้า ไม่เคยแต่งหน้าไม่เคยทาแป้งอะไรเงี้ยอยู่ๆมีผู้ชายมาขอเบอร์รู้สึกดีกับตัวเองไหมลูกมึงจะเอาหรือไม่เอาแล้วแต่มึงไงแต่ว่ามึงสวยขึ้นอ่ะมึงรู้สึกแบบภูมิใจในตัวเองอ่ะ หนูรู้ไหมว่าสวยและภูมิใจมากค่ะใช่ อ่ะ หนูรู้ไหมว่าการที่เราเริ่มเปลี่ยนจากการที่เรารักตัวเองค่ะแล้วลุกขึ้นมาดูแลตัวเองค่ะหนูอาจจะไม่เชื่อก็ได้ว่าโลกภายนอกเขาเปลี่ยนจากตามโลกภายในของเราที่เปลี่ยนเริ่มจากที่เรารักตัวเองมากๆศรัทธาในตัวเองมากๆเชื่อมั่นในตัวเองมากๆถามว่าตอนครูพี่ตุ้มอ้วนครูพี่ตุ้มเชื่อมั่นในตัวเองไหมระดับหนึ่งค่ะแต่พอเราลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเรารู้สึกแบบความเชื่อมั่นมันเพิ่มขึ้นเกินร้อยอ่ะ ความมั่นใจแม่งเพิ่มขึ้นเกินร้อยอ่ะ มันรู้สึกว่าอะไรมันก็ง่ายและเป็นไปได้สำหรับกูอ่ะ มันรู้สึกแบบเฮ้ยกูก็ไม่เบานะเนี่ยชะชะกูก็สวยไม่เบานะเนี่ยมันจะรู้สึกแบบพราวเข้าใจไหมลูกอารมณ์ของความเซ็กซี่ของผู้หญิงมันจะมาค่ะ อังกฤษเรื่องอะไรกันลูก ใช่ค่ะครูพี่ตุ้มสวยขึ้นค่ะเปลี่ยนกว่าตอนที่เคยเห็นมาก ครูจะบอกแบบนี้มีผู้ชายคนหนึ่งมาเม้นหน้าเฟซครูเมื่อวานนี้เองนะคะ แล้วก็มาใน inbox ด้วยครูแปลกใจมากมาทักกูทำไมเนี่ยอะไรเงี้ยคือเขาเห็นพี่ครูพี่ตุ้มสวยขึ้นแล้วเขาแบบว่าอดไม่ได้ครูอยากทักอะไรเงี้ยเขาก็มาทักครูว่า สวัสดีครับ จำผมได้ไหมครับ ครูพี่ตุ้มอ่านปุ๊บนะคะพอดีไปจิ้มโดนนะคะลูกแล้วมันเด้งขึ้นมาปึ้งนะคะมันไปจิ้มโดนครูแบบ กูจำมึงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ผมติดตามคุณมาตั้งแต่คุณเป็นแม่ค้าตลาดนัดขายกระเป๋าผมตามคุณไม่ทันเลย ผมตามคุณไม่ทันเลยคุณเปลี่ยนตัวเองไวมาก คุณเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตของคุณไวมากผมทึ่งคุณมากครูพี่ตุ้มแบบโหถึงขนาดทึ่งกันเลยเหรอ แต่เขาไม่ได้มาจีบหรืออะไรนะลูกแต่เขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้ยอมที่จะเปลี่ยนตัวเองได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้หนูนึกออกไหม ผมเอารูปคุณมาเทียบระหว่างที่ผมเจอคุณแรกๆกับคุณตอนนี้ คนละเรื่องเลย คนละอย่างเลย ครูไม่รู้ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นสั่นสะเทือนโลกภายในของเขาด้วยหน้าตาของครูพี่ตุ้มที่เปลี่ยนไปหรืออะไรที่มันเปลี่ยนไปบ้างแต่ครูสัมผัสถึงเขาทึ่งอ่ะเขาทึ่งในตัวครูพี่ตุ้มว่าเฮ้ยจากแม่ค้าตลาดนัดจนติดลบพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งวันนี้ครบ3 ปี แล้วชีวิตครูเปลี่ยนไปทุกมิติค่ะชีวิตครูพี่ตุ้มเปลี่ยนไปทุกด้านไม่ว่าเป็นการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพและการแบ่งปันคืนสู่สังคมมันเริ่มจากตรงไหนหนูรู้ไหมลูก ครูมีผลลัพธ์ก้าวกระโดดนะคะจากการที่ครูตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองค่ะด้วยการรักตัวเองมากๆค่ะดูแลตัวเองดีมากๆค่ะศรัทธาในตัวเองมากๆค่ะเชื่อมั่นในตัวเองมากๆค่ะครูเปลี่ยนจากตรงนี้แล้วโลกภายนอกเปลี่ยนตามครูหมดเลยอ่ะครูเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดสิ่งที่ครูได้มาแล้วมันทำให้ครูรู้สึกแบบ มันจริงว่ะคือการที่จะเลือกเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่าอ่ะขี่มาครูว่าครูจะมาไม่นานนะลูก เลือกที่จะเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสิ่งที่ดีกว่า อย่าไปติดหัวโขน อย่าไปติดกับอะไรที่มันเป็นเดิมๆแล้วหวังว่าจะมีชีวิตที่มันดีกว่าเดิมเป็นไปไม่ได้นะลูกออดๆนะบุคคลใดไม่มีความฝันบุคคลนั้นไม่ตายหาไปแล้วครูพี่ตุ้มมีความฝันตลอดไม่เคยหยุดความฝันของตัวเองและที่สำคัญที่สุดคือ ครูพี่ตุ้มยอมลูกยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในทุกๆด้านค่ะถ้ามันจะทำให้ชีวิตของครูพี่ตุ้มและคนที่เดินตามครูพี่ตุ้ม เขาดีขึ้นเหมือนกัน หนูเปลี่ยนอะไรบ้างอะลูกทุกๆวันนี้หนูอยากจะเปลี่ยนอะไรหนูบ้าง เพื่อมันเป็นสิ่งที่ดีกว่าครูมองเห็นบางคนนะลูกครูย้อนกลับไปเหมือนครูเห็นตัวเองอะเหมือนครูเห็นตัวเองเมื่อก่อนที่จะเจอครูสิตาครูขนลุกอะ ครูเห็นเขา ไลฟ์สดแล้วเขาใส่เสื้อยืดเขาไม่แต่งหน้าแล้วเขาก็มาพูดเรื่องกฎจักรวาลนะลูกดีมากค่ะเนื้อหาดีมากแต่มีคนดูเขากี่คนหนูรู้ไหมลูก2 คนมีเขาและอาจจะเป็นแฟนเขา หนูเข้าใจคำว่าคนเขาตัดสินใจตัดสินเราจากโลกภายนอกไหมลูกเขาเห็นเรา ต้มจืดเย็นแล้วค่ะครูก็ว่างั้นไม่เป็นไรค่ะกินได้ <laughs> เขาตัดสินใจจากโลกภายนอกหมายถึงจากรูปลักษณ์หมายถึงจากเปลือกใช่ไหมลูกจากเปลือกที่เขาเห็นเราใช่ไหมเขาตัดสินใจเราไปเรียบร้อยว่าเฮ้ยคนเนี้ย เป็นยังไงอยากจะเข้าไปดูไลฟ์สดมันไหม มันน่าสนใจหรือเปล่ามันคุยเรื่องอะไร เขาเลือกตัดสินที่รูปลักษณ์หน้าตาการแต่งเนื้อแต่งตัวของเราอะถ้าหนูไลฟ์สดแล้วมีสังกะสีอยู่หลังข้างหลังเหมือนครูสิตาพูดเมื่อวานจำได้ไหมครูแม่งขำโคตรฮาเลยค่ะได้ฟังมั่ง ข้างหลังมึงอะช่วยดูนิดนึงมึงจะไลฟ์สดทั้งทีมีสังกะสีอยู่ข้างหลังมึง แล้วก็มึงใส่กางเกงบอลอะไรอย่างเงี้ยหรือราวตากกางเกงในแม่งอยู่ข้างหลังมึงแล้วมึงก็แบบว่ากินข้าวแบบกะละมังข้าวหมาไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยครูขำมากขำจริงๆนะคะครูรู้สึกเลยว่า ครูพี่ตุ้มยอมที่จะเปลี่ยนตัวเองในทุกๆด้านเพื่อสิ่งที่ดีกว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนอะไรมั่งคะโลกภายในของเราจากการที่รักตัวเองเมื่อกี้ที่ครูพูดถึงแล้วครูย้อนไปอีกรอบนะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในตัวเองมากๆพอเรารู้สึกแบบนี้เราจะอยากเปลี่ยนโลกภายนอกเราเปลี่ยนโลกภายในของเราแล้วเราอยากจะเปลี่ยนโลกภายนอกของเราให้ดีขึ้นด้วยครูก็จะเริ่มแต่งตัวแต่งเนื้อแต่งตัวใหม่นะคะครูไม่เคยใส่กระโปรงครูบอกเฮ้ยถ้าการใส่กระโปรงจะทำให้ชีวิตครูแม่งดีขึ้นถ้าการใส่กระโปรงใส่รองเท้าส้นสูงจะทำให้คนมาติดตามเราเยอะขึ้นกิจการเรารุ่งเรืองเติบโตแล้วลูกเราก็โตไปพร้อมเราด้วยครูยอมครูบอกครูพี่ตุ้มบอกตัวเองแบบนี้ค่ะครูพี่ตุ้มบอกตัวเองว่าครูยอมเปลี่ยน ครูมองเห็นหลายๆคนนะลูกที่ยังไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองเพราะเหมือนครูพี่ตุ้มมาก่อนไม่ได้ว่าหนูนะแต่เหมือนครูพี่ตุ้มมาก่อนที่ยึดติดกับอะไรบางอย่าง เฮ้ยกูไม่อยากทำอ่ะ เพราะกูรู้สึกว่ากูเป็นแบบนี้ก็ดีแล้วหนูคิดดูดีๆนะลูกมันดีจริงเหรอฮะ มันดีแล้วเนี่ยพ่อแม่หนูรอดหรือยังหนูรอดหรือยังแต่ถ้ายังไม่ดีหนูต้องยอมลูกเปลี่ยนโลกภายในเปลี่ยนการแต่งกายเปลี่ยนการแต่งหน้าเปลี่ยนทรงผมทำยังไงก็ได้ให้หนูรู้สึกแบบหนูสวยขึ้นนะมั่นใจขึ้นนะเวลาออกมาอยู่นอกกล้องแล้วหนูพราวขึ้นนึกออกไหมลูกแต่สิ่งที่หนูไม่ต้องเปลี่ยนก็คือการเป็นตัวของตัวเอง ครูพี่ตุ้มไม่เคยเปลี่ยนการเป็นตัวของตัวเองค่ะ เป็นคนที่มีตังค์เยอะขึ้นเป็นคนที่รวยขึ้นนะคะเป็นคนที่มีลูกน้องเยอะแยะมากมายมีทีมงานตัวแทนเยอะแยะมากมายแต่สิ่งที่ครูพี่ตุ้มเป็นตลอดเลยคือเป็นเนื้อแท้ค่ะครูพี่ตุ้มไม่เคยติดเปลือกจะให้พี่ตุ้มนั่งกินข้าวข้างทางแบบว่าเขาเรียกอะไรส้มตำข้างทางหรือเพิงเล็กๆอย่างเงี้ยโอ้โหมันได้หมดนั่งกินข้างถนนครูยังนั่งกินได้แต่สิ่งที่เราจำเป็นต้องเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่าถูกต้องไหมคะหนูต้องยอมนะลูกนะ อย่าไปยึดติดอย่าไปสร้างเกราะให้ตัวเองแล้ว เอาเกราะพวกนั้นนะ มากันตัวเองไว้สำหรับการเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาเพื่อสิ่งที่ดีกว่านึกออกไหมลูกเปลี่ยนโลกภายนอกอะเราเปลี่ยนไปเถอะเพื่อดึงดูดสายตาผู้คนเฮ้ยเราจะเป็นซุปตาออนไลน์ไม่ใช่หรอเราอยากขายดีบนโลกออนไลน์เราอยากจะสร้างตัวตนไม่ใช่หรอถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนอะเราทำทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วหลังเราหวังว่าผลลัพธ์ใหม่เราจะมามันจะมาเหรอลูกมันไม่มานะ ครูกำลังจะบอกพวกเราว่าให้หนึ่งค่ะเปลี่ยนโลกภายในของหนูก่อนเปลี่ยนมารักตัวเองมากๆศรัทธาในตัวเองมากๆนะคะเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้ดูดี โอเคไหมลูก ยอมเปลี่ยนไม่ยึดติด ลองดูสิ ชุดที่หนูไม่เคยใส่อะ สีผมที่หนูไม่เคยทำอะ สีปากนี้ไม่เคยใส่นี่ครูกินข้าวแล้วลิปสติกครูหายหมดแล้วนะแต่ครูก็ยังสวยอยู่ใครบอกครูบอกเองนะคะ ชุดแบบนี้หนูไม่เคยใส่ลองใส่ดูไหม รองเท้าส้นสูงแม่งสูง3นิ้ว4นิ้วไม่เคยใส่ถ้าใส่แล้วชีวิตกูจะดีขึ้นลูกกูลองใส่ดูไหมหนูจะได้ vibration ใหม่ค่ะ หนูจะได้ อารมณ์และความรู้สึกใหม่ๆแล้วมันจะทำให้ชีวิตหนูเร้าใจอ่ะหนูรู้สึกตื่นเต้นกับการได้ใช้ชีวิตอ่ะหนูตื่นเต้นกับการที่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะหนูจะรู้สึกตื่นเต้นกับการที่ได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆหนูแค่เปลี่ยนแค่นี้เองนะลูกโลกภายนอกจะค่อยๆเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนโลกภายในก่อนนะเป็นรูปลักษณ์ของเรานะคะให้คนที่เขาเห็นเราเขาเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจพร้อมที่จะตามเราด้วยหัวใจจริงๆแม่ตุ้มคอยดูนะคะยอมค่ะยอมไหมลูก บางคนครูเห็นแล้วว่าหนูยอมมาเยอะละแต่ว่าหนูยังเปลี่ยนตัวเองให้สวยกว่านี้ได้ไหมอะลูกเปลี่ยนตัวเองให้ดูดีกว่านี้ได้ไหมเปลี่ยนตัวเองให้มือเป็นมืออาชีพกว่านี้ได้ไหมถ้าหนูยอมเปลี่ยนหนูจะค่อยๆเปลี่ยนทุกๆอย่างรอบตัวหนู โอเคไหมลูกอ่ะนอกจากเปลี่ยนตัวเองแล้วนะเมื่อกี้ครูพูดถึงลายเสื้อผ้าลองไม่ต้องแพงครูบอกให้หนูเปลี่ยนตัวเองหนูไม่มีตังค์ไปซื้อเสื้อผ้าหนูก็เอาที่หนูมีอะลูกมา adapt นะคะหรือเสื้อผ้าครูเนี่ยชุดนี้359 บาทครูว่ามันดูดีนะ ใครเป็นคนบอกเราบอกเองใช่ไหมอ้าวเราใส่แล้วดูดีอะชมตัวเองสิลูกถ้าเราชมตัวเองโลกข้างในเรารู้สึกว่าเราสวยเราส่ง law of vibration ออกไปยังคนข้างนอกคนข้างนอกมันก็จะ say yes ว่ามึงอะสวยแต่ถ้ามึงไม่มั่นใจใส่เชี่ยอะไรมึงก็ไม่มั่นใจ ใส่เชี่ยอะไรกูก็ไม่สวยกลัวอ้วนกลัวดำคนข้างนอกก็จะมองหนูเป็นแบบนั้นจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่ความมั่นใจมันอยู่ในโลกภายในหนูต้องสร้างความมั่นใจขึ้นให้ได้ก่อนนะคะไม่ต้องเอาแพงลูกชุดละ199หนูก็ใส่แล้วดูดีได้ถูกต้องไหมคะครูซีตาสอนให้เอาพ็อปเอาเพิบเอาอะไรมาใส่ให้มันดูแบบตุ่มหูบ้างละสร้อยคอบ้างละลองเปลี่ยนดูค่ะหนูจะรู้สึกว่าเฮ้ยเวลากูสวยแล้วกูมี power เนอะฮะกูอยากจะทำนู่นกูอยากจะทำนี่กูอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างที่แบบไลฟ์สดดีไหมเนี่ย ทำคลิปวิดีโอดีไหมเนี่ยโอ้ยคลิปนี้น่าจะดังปังเปี้ยงแล้วกูแม่งสวย กูแม่งหล่อเหลือเกินคลิปนี้เข้าใจไหมลูกทำโลกภายในของเราให้สวยก่อนค่ะ แล้วโลกภายนอกเขาจะสวยตามเราโอเคไหม ทำโลกภายในของเราให้ปิติสุขอิ่มเต็มมั่งคั่งเหลือเฟือจากโลกภายในก่อนเดี๋ยวโลก ข้างนอกเปลี่ยนตามเราเองมีความสุขให้ได้กับตัวเราเองหรือโลกภายในของเราก่อน อย่าไป คนนั้นน่ะสวยแต่กูแม่งไม่สวยจบเลยนะมึงเนี่ยอีโง่มึงนี่แบบใส่อะไรก็ไม่สวยจบเลยนะลูกหนูต้องสร้างโลกภายในของหนูให้อิ่มเต็มเหลือเฟือมั่งคั่งสวยงามซะก่อนแล้วเดี๋ยวโลกภายนอกเขาค่อยๆเปลี่ยนหนูจะรู้เลยว่าแค่หนูเปลี่ยนตัวเองให้สวยขึ้นแค่หนูเปลี่ยนตัวเองให้โลกภายในของตัวเองให้สวยงามมั่นใจทรงพลังขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างโลกจากโลกภายนอกหนูจะค่อยๆเปลี่ยนไปดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นนะคะต้องขอบคุณผู้ชายคนนั้นที่ inbox มาบอกครูพี่ตุ้มว่าผมตามคุณไม่ทันเลยผมยังจำได้เลยเมื่อ3 ปีที่แล้วผมตามคุณอยู่4 ปีแล้วมั้งที่ผมตามคุณเขาบอกว่าเขาชอบหม้อต้มสมุนไพรของโคเบลนะคะแต่ครูก็ไม่รู้หรอกว่าเขาตามหรือเขาไม่ตามเพราะเราไม่ได้รู้จักใครไงแต่ปรากฏว่าเขามาบอกว่าเขารู้สึกทึ่งในการเปลี่ยนแปลงของครูพี่ตุ้มแม่งโคตรรวดเร็ว ครูก็เลยได้หัวข้อไลน์นี้มาบอกพวกเรานะเปลี่ยนค่ะยอมเปลี่ยนค่ะเพื่อสิ่งที่ดีกว่ายอมเปลี่ยนค่ะยอมทิ้งเปลือกยอมทิ้งอคติยอมทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่จะบล็อกเราจากความสำเร็จโอเคไหมลูก อ่ะไลฟ์สั้นสั่นสะเทือน ยอมไม่ยอมถ้าเปลี่ยนตัวเองให้สวยขึ้นดูดีขึ้นหล่อขึ้นมั่นใจขึ้นทรงพลังขึ้นจากโลกภายในแล้วหนูจะมีชีวิตที่ดีขึ้นยอมไม่ยอมคะถ้ายอมก็ไปเปลี่ยนซะโอเคไหมคะรักตัวเองให้มากพอ ศรัทธาในตัวเองให้มากพอเชื่อมั่นในตัวเองให้มากพอนะคะ ปิติสุขจากโลกข้างในนะคะหนูจะรู้สึกเลยว่าโลกข้างนอกอะไรมันก็ง่ายไปหมดโอเคไหมครูไปแล้วนะยอมเปลี่ยนใช่ไหมคะ love you ค่ะทุกคนครูกินข้าวกันนะแล้วเจอกันอ่ะครูจะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะไปกทมครูมีงานกับครูสิตานะคะที่กทมนะคะที่คฤหาสน์แล้วก็ อีกวันหนึ่งครูจะไปล่องเรือกับครูสิตา ที่อยุธยาครูจะแบบใส่ชุดไทยสวยๆเดี๋ยวครูจะเอารูปมาฝากแต่ครูไม่แน่ใจว่าครูจะมีเวลาว่างมาไลฟ์สดกับพวกเราหรือเปล่าไว้เจอกันไลฟ์หน้าละกันเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ ไปแล้ว love you สวัสดีค่ะ